Ele fez de novo! Mais uma vez!
โอเคผม Sunlala แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Rangers X ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดกระเป๋า สามร้อย ใบ หาอาริมะ shiny หรืออาริมะธรรมดา เพราะว่าผมยังไม่มีเลยอาริมะ shiny ยังไม่มีเลย
ถ้าคุณกำลังต้องการเว็บเติม Robux ที่รวดเร็วปลอดภัยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลมาทางนี้เลย FZ Shop มีบริการเติม Robux บริการ gift game pass map ต่างๆอาทิเช่น Blue Lock Rivals Blox Fruits Anime Rangers X Anime Vanguard และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆอีกมากมาย ครบจบเรื่อง Roblox ต้อง FZ Shop แล้วถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมยูสุบักบริการรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Rangers X Arise Crossover Blue Lock Rivals และอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์เพจอยู่ใต้ description เลยนะครับผม
โอเค อย่างแรกเลยก็คือเอาเลือดมาแลกตรงนี้เลยนะ นี่กระเป๋าละหนึ่งร้อยเอาสัก สามร้อย อ่ะแลกมาเลยปุ๊บ เรียบร้อย แล้วถ้าเกิดใครแบบว่า เอ้ย แล้วเลือดเนี่ยมันหาจากไหนสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็คือเราต้องไปฟาร์ม อ่า Ranger Stage ตรงนี้เลย นี่ เห็นไหม มันจะมีโอกาส drop อยู่เลยนี่ แล้วก็เข้าประตูไปเล่น แล้วก็มันจะมีโอกาส drop ตาม tier ของมัน แล้วมันจะมีประตูทั้งหมดสาม tier tier หนึ่ง tier สอง แล้วก็ tier สาม โอกาส drop พี่ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดอยากจะฟาร์มจริงๆ ให้ลง tier หนึ่งมันง่ายแล้วมันก็เร็ว มันแนะแนะนำเลยว่ามันก็ออกง่ายด้วยประตู tier หนึ่งอะประมาณนี้ลองเปิดเลยดีกว่า เดี๋ยวหาทำเลดีๆก่อน
แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นหนึ่งเท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นสามเท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด ยู จี Phone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย
เอาตรงไหนดีวะเอ่อทำเลดีๆเหรอ ตรงหน้า summon ไหม มาปึ๊บ เนี่ย วิวกำลังดี ดูสิ ขอลองหน่อยสิ มาสามร้อยกล่อง เฮ้ย ขอแคปหน่อย โอเค มา ไปเลยป่ะ ไปเลยแบบห้าสิบก่อนไหม ห้าสิบก่อน ชิวๆก่อน ชิวๆก่อน ชิวๆไปก่อน ปรับ จริงๆ เปิดอย่างเนี้ยมันก็มีโอกาสได้ reroll ด้วยนะ แต่ว่า ดูจากทรงแล้ว มันไม่น่าได้ อ้าว เอ้า เอ้า อันนี้อะไรเนี่ย อาริมะปะเนี่ย เอาได้เลยเหรอ มันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้มันมีโอกาสได้ประตูด้วย เอ้า งงเลย เอ้าอาริมะ ใช่อาริมะปะ เมื่อกี้ ทำไมมันเป็นชุดดำอ่ะ อย่าบอกนะว่า ใช่นี่หรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อาริมะคือตัวไหนเนี่ย ใช่ตัวนี้นี่ เดี๋ยวนะ งงไปหมดแล้ว ไม่ใช่หรอ นี่มันอาริมะปะวะ มันต้องเป็น อ๋อ นี่มัน Black Reaper นี่หว่า มันไม่ใช่อาริมะ โอ้ คิดว่าอาริมะมา โถเอ้ย อีกห้าสิบ แต่เมื่อกี้คือ reroll มันไม่ออกเลยนะเนี่ย โห จบแล้ว อย่างนี้ก็ ฟาร์ม reroll ไม่ได้ดิ ปั๊บ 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 อาริมะ ไหนอะ ไหนอะ มีแต่ประตู ฮัลโหล อาริมะ ออกมาแล้วก็ออกแบบ shiny เลยนะเพื่อน เนี่ยสามร้อยก็ เอ้ย อีกแล้วเหรอ ตัวอะไรวะเมื่อกี้ เมื่อกี้ตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ อย่าบอก Black Reaper แล้วนะ ไอ้มาแล้วอาริมะ เฮ้ย สองตัวเลย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> เฮ้ยมันง่ายขนาดเปิดร้อยกล่องได้เลยเหรอ เฮ้ย เชื่อมากระดวงจริงว่ะ เอาละ ได้มาแล้วสองตัวที่เหลือขอเป็น shiny นะ ขอเป็นอาริมะ shiny ได้ไหม เดี๋ยวนะปึ๊บ เหลืออีกสองร้อยกล่องเนาะอ่ะทีละห้าสิบเหมือนเดิม ปึ๊บ ขอแบบเบิ่มเบิ่มคือลือนะ แต่เท่าที่สังเกตถ้าใครอยากจะมาเปิดเพื่อหา reroll พี่ไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่าดูดิ เท่าที่เปิดไปอ่ะ คือมันไม่ได้เลยเว้ย ดูดิ ไอ้เหี้ยมึงจะเอาเนื้อมาทำไมเนี่ย กูทำสเต็กแจกได้เลยนะเนี่ย โอ้โห แม่งโคตรเยอะ
Baba Booey.
เฮ้ย มาแล้ว reroll แต่มันมาออกมาน้อยมากอะ reroll อะ ดูดิ โอกาสโคตรน้อยอะ โอ้โห มา มา มาอีกอาริมะใช้นี่มาอาริมะใช้นี่มา โอ้โห ไม่ได้ ฟาก โอ้ อาริมะใช้นี่หน่อย อยากได้ใช้นี่อ่ะ เสื้อดำโคตรเท่เลย ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะได้วะ หรือพี่ต้องเปิดให้มากกว่านี้ ซึ่งพี่คงไม่น่าได้ฟาร์มแล้วมั้ง โอ้ tier สามออกสองสองที่ติดว่ะ กลัวไม่น่าได้ฟาร์มเลยเพราะว่าซิดอาเคโนจะมาเนี่ยชาโดเนี่ย โอ้โห reroll โอ้โห มาอีกแล้ว เฮ้ย Black Reaper Silver Silver Reaper ล่ะ นี่ไงมาอีกแล้ว โอ้โห พุดปุ๊บมาปั๊บเลย ไอ้เย้ย มันไม่ใช้นี่อ่ะ โอ้มันไม่ใช่นี่อ่ะ ไหนวะ อย่างละสองตัวเลยกู โอ้อย่างละสองตัวเลย แต่มันไม่ shiny วะโอ้อยากได้ shiny ว่ะอยากได้อาริมะ shiny ขอร้องเธอให้เถอะนะ อีกห้าสิบ ปึ๊บ ปึ๊บ อาริมะ shiny โอ้โห อาริมะ มันไม่ใช่เอา shiny มาดี เอาอะไรมาเนี่ยเยอะเกิน shiny เถอะไอพี่ก็มีค่ะ shiny hunter นะเว้ยทำไมไม่ได้เลยวะ มันดวงจริงๆเลยวะโอ้โหโห tier สาม drop โอ้โหมาอีกตัว <laughs> shiny ดิเฮีย เอา shiny มา อืมอืม โอ้โหทำไมไม่ได้ shiny มา มาเยอะด้วยนะแต่ไม่ได้ shiny โอ้โหโอ้โห shiny หน่อยโอ้โห แม่งมากี่ตัวเนี่ยสี่ตัวแล้วเนี่ย สี่ตัวแล้ว shiny ไม่ออกเลยฮัลโหล มาห้าสิบกล่องสุดท้าย โอ้โหกูเก็บอย่างลากยากแบบเก็บแบบยากมากอะสามร้อยอะโอ้กว่าจะได้มา ขอ shiny เถอะนะ ขอ shiny ตึงๆ โอ้โห shiny shiny โอ้โหโว้โว้โว้ shiny อาริมะ มา จงมา โอ้ประตู โอ้แต่ trade reroll มันไม่มาเลยนะเนี่ยเอามาเลยปุ๊บปุ๊บหูหูมาติดต่อกันเลยคราวนี้ ปึ๊บปึ๊บ ขอร้องขอร้อง ฉันขอร้องเถอะ อาริมะ shiny อาริมะ shiny โอ้โหจบ จบเลย อาริมะ shiny โก โอ้โหสี่ตัวไม่ shiny เลยอ่ะคิดเอา game pass ก็มีแล้วนะเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะ game pass พี่ซื้อหมดแล้วเนี่ย game pass เนี่ยแม่งไม่มี shiny สักตัว ฮัลโหลอยากจะเชื่อ มีไหมเนี่ย ไม่มีเลย เฮ้ย โอ้โหจะรั่วเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย Ranger ก็มีตั้งสามตัวแล้วมันก็ไม่ shiny ให้พี่เลยนะเว้ย แถมอันเนี้ย ก็ไม่ shiny สี่ตัว โอ้ตาย โอ้ อยากจะร้องไห้ แม่งเอ้ย โอ้โหสามร้อยกูโห shiny เหรอวะแม่งมันได้ยากขนาดนั้นเลยวะโห ไม่ได้สัมผัสสักที ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการเปิดกล่องสามร้อยกล่องก็ สำหรับพี่พี่ว่ามันไม่เกลือเพราะว่ามันได้เอ่อได้ตัวครบมาเลยนะทั้งเอ่อ Black Ripper แล้วก็ Silver Ripper ซึ่งสองตัวเนี้ยมันไม่รู้ว่ามันออกยากหรือเปล่าอันนี้น้องถ้าออกยากไม่ยากก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะพี่พี่ไม่รู้ว่ามันออกยากหรือเปล่าเพราะว่าพี่เปิดไม่ออกง่ายชิบหาย แถมไม่ได้ shiny เลยอ่ะโอ้โหจบเลยว่ะก็ประมาณนี้แหละถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。